โอเคนี่แหละพี่น้องเลยวันสวัสดีครับสวัสดีตอนแรงครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ถึงฤดูล่ากุ้งแล้วครับผมช่วงหน้าแล้งนะครับ สีใส่กุ้งกัน นึกอยากครับพี่น้องนึกอยากบ่ได้กินโดนแล้ว ก็เลยมื้อนี้สิมาจัดไส้กุ้งครับหากุ้งไปก้อยกัน แล้วก็ สวัสดีป่าเขาครับนี่ บรรยากาศป่าเขาครับพี่น้อง หนองบนภูเขาครับใส่กุ้งไว้นี่ อันนี้ผมจัดไปเรียบร้อยแล้วนะว่างหัน ใส่โค้งไปตามริมนี่ครับ บังขวดข้อลิตรนะครับผม ตัดปากแล้วก็ใส่เหยื่อ หัวอาหารปลาดุกใส่ลงไป กุ้งเขาดีครับพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งก็สูตรหมูซุ้มห้ำหมูซุ้มอย่างหมูนี่ก็เขากันครับเขาดีกัน แต่ว่านี่ง่ายๆครับการตำปลาแดกใส่ห้ำ เจอกันมื้อเช้าครับเดี๋ยวมายามกันสิได้บ่ได้ ก้อยสดๆเลยพี่น้องดิบๆเลยงวดนี้ กินสุกไปรอบนึงแล้วงวดนี้อยากดิบครับไปครับ มื้ออื่น
เอ้ยยังเขาว่าบ่ถึงไม่ไอ้บัง นี่กูแฟนมันมึน แขนโจโกเลย
หอยเยอะมากเน่า
กูคือกันละ
หอยเน่าเยอะ
ฮะ
หอยเน่าเยอะ
นี่
โอ้เอาพ่อนี่
ถือก็เสีย ถือก็หันทำแหม มันเราเล็กให้ครับเนี่ย
มันมาอยู่นี่ แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่ครับ ปุ๊บ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งจากสองบัง สามบัง
เอาเขาดันเดียวเก้าแน่ลูกยังเขาไว้
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ได้เมนูจัดสดกันแล้ว นี่อัน ว้า โอ้เต้นดอกซับ โอเคครับได้กินไป กลับกันครับบ้านเลย ไอ้ในสุบังนี่ก็คักไปเลย ล้างแข้งล้างขากลับบ้านครับบ้านนี่บังละนิดบังละหน่อยครับ สิได้พออยู่พอกินอยู่ครับขาบแล้วขาบอยู่ นี่สิไปกันดิบกันไปแล้วครับ กลับกันแดดกำลังออก แดดกำลังขึ้นครับตะเวนกำลังขึ้น เยอะเยอะ กุ้งตัวใหญ่ดิพี่คน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคาบครับเดี๋ยวคาบ ก้อยอยู่ ที่หาบางสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เขาจะมาก้อยกันนะพี่น้อง ตัวเมนอยู่ครับนี่ ตัวเมนครับตัวเมน อ่ะจัดสดกันครับวันนี้
คือบ่ใส่ตัวนี้
ชุดรถจักหน่อย โอ้ เริ่มสิเตียนแล้วบ้าน ใจเย็นใจเย็น ข้าวคั่วอันนี้หอม ต้นหอมครับลงไป ผมจะค้นทีเดียวเลยตัวเลนตัวเลนแล้ว หอมกุ้ง เด็ดลงไปเลยครับ นะ สลัดแหน่ สลัดแหน่สลัดแหน่ สลัดแหน่ใส่หลายครับ แซ่บ เข้ากัน อันนี้เขาเอิ้นยังก็แม่หอมเปรย์บ่ได้บ้านเฮา หอมเปรย์
ไปกับป้าค่ะ
ผักไผ่เป็นหน่อยกินกับลาบเนาะเลย เนื้อนั่นเนาะ แดกน้อยหนึ่งพอครับนี่ กบไว้บ่ให้มันเต้น น้ำปลา โอเคครับน้ำปลาแล้ว น้ำใหญ่ที่บาท น้ำหน่อยครับผมนี่ครับ นี่ครับน้ำใหญ่เปียงเขือๆเลยหน่วยมัน อย่า ก็ขอขัวก่อน สิคนทีเดียวอันนี้ขัวไม่ไหม้เลยพี่น้องของหันนี่แหละ โอเคครับ ว้าว อ่ะ เตรียมตัว โอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่น้องเลยบัด เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เลยโอ้ แซ่บหลาย สมแขวแล้วครับ สลัดเนี่ยลงดีก่อน ไปได้หลาย สลัดเนี่ยหอมกุ้ง ซีจีน ปีจังหน่อยก็ได้ อาจจะโอเคแล้วนะ ปรุงทีเดียว ซิมกันครับบานเนี่ย ว่า มาเลยครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพวน เด็ดลงเด้งลงเด้งเลยตัวใหญ่ ซิมก่อน ซิมก่อนซิมก่อน พอดี พอดีเลย แซ่บแล้วครับ มาพี่น้องบานนี่ จัดกัน หอมปี กับกุ้ง
แต่ว่ามันสิ ไหว
สุดยอดครับเต้นลงเด้งลงเด้งเลยพี่น้อง แซ่บ โอ้ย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  กับเขาครับพี่น้องเอ้ย เขามาแล้ว บักทั่ว โดนกินเชียร์ครับพี่น้องเอ้ยมา นี่ก้อยแบบ ธรรมดาธรรมดาบ้านเฮานะครับบ่แม่นซ่าเด้อ คันบ่ซุมซ่าก็สิใส่ตะไคร้นำเนาะ ใส่ตะไคร้ใส่หยังเข้าไปก็สิเป็นแบบซ่า สะระแหน่เข้ากันครับ ผัก จวด ตัวใหญ่หลายหนวดแข็งครับพี่น้อง หัวมันยำยาก เผ็ดดุกดิกเลย เอา มันแสบทั้งเผ็ดตัวนี้พี่น้องเอ้ยมาม่าก็แสบเหมือนกันครับ หอมใบหอมปี กินแห้งขนาดหอมปี โอเคครับวิดีโอพอชินไปแล้วครับผม มื้อนี้ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นครับ สวัสดีครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ